สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เปิดรายละเอียดสัญญาดิลมาเทอุส นูเนสย้ายซบแมนซิตี้หลังวูฟแฮมตันตอบรับอย่างเป็นทางการและไฟเขียวให้ไปตรวจร่างกายแล้ว เดวิดออนสตีนนักข่าวคนดังของ The Atlantic สื่ออังกฤษรายงานว่าวูฟแฮมตันวันเดอร์อนุญาตให้มาเตอุส นูเนสกองกลางทีมชาติโปรตุเกสเดินทางไปตรวจร่างกายกับแมนซิตี้คู่แข่งร่วม premierleague แล้ว หลังจากตกลงค่าตัวกันที่เรียบร้อยที่ 53.2 ล้านปอนด์ก่อนหน้านี้เมื่อวันพุธที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมามีรายงานว่าทั้งสองทีมตกลงกันด้วยวาจาเป็นที่เรียบร้อย โดยเหลือแค่เรื่องโครงสร้างการจ่ายค่าตัว หลังเรือใบสีฟ้าหวังดึงนูเนสไปแทนเควินเดบรอยกองกลางชาวเบลเยียมที่บาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาต้องพักยาว 4 เดือน เดวิดออนสตีนทวีตข้อความผ่านทวิตเตอร์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 31 สิงหาคมว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้บรรลุข้อตกลงอย่างเป็นทางการกับวูฟแฮมตันเพื่อเซ็นสัญญากับมาเตอุส นูเนสค่าตัวสุดท้ายลงตัวเมื่อคืนนี้ที่ 53.2 ล้านปอนด์ไม่มี add-on วูฟแฮมตันจะได้ 10% ของกำไรจากการขายในอนาคตกองกลางวัย 25 ปีได้รับอนุญาตให้ไปตรวจร่างกายกับแมนซิตี้แล้วขณะเดียวกันออนสตีนเผยว่าวูฟแฮมตันบรรลุข้อตกลงกับแมนซิตี้ในการดึงทอมมี่ดอยมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวเป็นเวลา1ฤดูกาลพร้อมออปชั่นซื้อขาดที่ 5 ล้านปอนด์และส่วนแบ่ง 50% ของกำไรจากการขายในอนาคตสำหรับนูเนสเพิ่งย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาอยู่กับวูฟเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วด้วยค่าตัว 38 ล้านปอนด์ก่อนได้โอกาสลงเล่นไปแล้ว 40 นัดทำได้ 1 ประตู มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังระบุบาร์เซโลนาคิดจะยกเลิกเงื่อนไขซื้อขาดชูเอากาเซโลเอาไว้ก่อนเพราะหากใส่ออปชั่นซื้อขาดเอาไว้เลยมันอาจจะส่งผลต่อกฎควบคุมการเงินได้บาร์เซโลนาสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนพร้อมที่จะยกเลิกเงื่อนไขการซื้อขาดจากดีลของชูอากันเซโลฟูลแบ็กของแมนซิตี้ตามการเปิดเผยของฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชาวอิตาเลียนอาซูกราน่าตกเป็นข่าวกับกันเซโลอย่างหนักในช่วงหลายวันที่ผ่านมาก่อนที่ไม่นานนี้จะมีข่าวลือว่าพวกเขาสมหวังในดีลนี้แล้วโดยตอนแรกมีการระบุว่าบาร์เซโลนาจะยืมเข้ามาใช้งานก่อนพร้อมกับมีออปชั่นซื้อขาดด้วยอย่างไรก็ตามล่าสุดโรมาโนบอกว่าบาร์เซโลนาจะยกเลิกเงื่อนไขที่ว่าเพื่อที่จะไม่ได้ส่งผลต่อกฎควบคุมการเงินของลาลิก้าจนทำให้ได้รับอนุมัติให้ปิดดีลนี้ได้ทำให้รายละเอียดในข้อตกลงแบบเป็นทางการจะเหลือเพียงการยืมตัวโดยตรงจนกระทั่งถึงเดือนมิถุนายนปี 2024 เป็นที่เชื่อกันว่าแมนซิตี้จะยังยอมทำข้อตกลงกับบาร์เซโลนาอยู่ส่วนเรื่องการซื้อขาดนั้นจะเป็นการตกลงกันแบบปากเปล่าเพื่อเอาไว้เจรจากันอีกทีเมื่อถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้ามากันที่ประเด็นข่าวต่อมาเออร์ลิง ฮาลันด์กองหน้าตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้พูดถึงการย้ายไปเล่นในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ว่าเป็นเรื่องของอนาคตอีกยาวไกลลีโอเนล เมสซี่ย้ายไปเล่นกับอินเตอร์ไมอามี่และสร้างกระแสให้การแข่งขันซ็อกเกอร์ที่นั่นกลายเป็นที่สนใจของแฟนบอลมากมายนับตั้งแต่วันแรกที่เซ็นสัญญาจนกระทั่งเกมล่าสุดที่เปิดบ้านเสมอแนชวิลล์ 0-0 เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทยกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์เผยว่าตนไม่เคยคิดเรื่องที่จะย้ายไปเล่นในสหรัฐมาก่อนเพราะด้วยอายุยังน้อยโดยมองว่าคงอีกนานจะคิดเรื่องไปเล่นที่นั่น เออร์ลิง ฮาแลนด์กล่าวใน Import Shop Podcast ร่วมกับโลแกน พอลและ KSI ผมไม่ได้คิดอะไรเรื่องนั้นมากนัก ดังนั้นมันยากที่จะพูด ผมเพิ่งอายุ 23 ปีเท่านั้น ผู้คนกำลังไปที่เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์และเล่นฟุตบอลที่นั่น ผมไม่เคยคิดถึงมันมาก่อนเพราะผมอายุยังน้อย ผมเป็นนักฟุตบอลอีก 10 ปีข้างหน้า ผมจะอายุ 33 ปี และผมมีเวลา 2-3 ปีสุดท้ายของฟุตบอลอาชีพ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เป๊ป กวาร์ดิโอลายอดกุนซือแมนซิตี้คว้ารางวัลโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีของยูฟ่ามาครองเป็นสมัยแรกจากผลงานอันสุดยอดในซีซั่นก่อน เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้ได้รับเลือกให้คว้ารางวัลโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีของสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือ UEFA Men's Coach of the Year Award เมื่อวันพฤหัสที่ 31 สิงหาคม หลังพาทีมเรือใบคว้าทริปเปิลแชมป์โดยมีแชมป์ premierleague FA คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างยิ่งใหญ่ในฤดูกาล 2022-2023 ที่ผ่านมายอดกุนซือชาวสเปนิชวัย 23 ปี ได้รับการโหวตเป็นอันดับหนึ่งเหนือซิโมเน่ อินซากิ เฮดโค้ชอินเตอร์มิลาน และลูเชียโน สปาเลตติ กุนซือที่พานาโปลีคว้าแชมป์กัลโชเซเรียอาฤดูกาลล่าสุด ซึ่งปัจจุบันเป็นนายใหญ่ทีมชาติอิตาลี นี่นับเป็นครั้งแรกที่กวาร์ดิโอลาได้รางวัลทรงเกียรติดังกล่าว โดย 3 ครั้งก่อนหน้านี้ตกเป็นของฮันชี่ฟริกในปี 2019-2020 โทมัส ทูเคิลในปี 2020-2021 และคาร์โล อันเชลอตติในปี 2021 ถึงปี 2022 ทั้งนี้กัวเดลล่าไม่สามารถเดินทางมารับรางวัลด้วยตัวเอง เนื่องจากกำลังอยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกายหลังเข้ารับการผ่าตัดที่หลังเมื่อเร็วๆนี้ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เออร์ลิง ฮาแลนด์ยอดดาวยิงของแมนเชสเตอร์ซิตี้สอยรางวัลแข้งยอดเยี่ยมแห่งปีของยูฟ่ามาครองได้แบบไม่พลิกโผพร้อมเปิดใจการได้ทริปเปิลแชมป์ซีซั่นก่อนเหมือนฝันเป็นจริงเออร์ลิง ฮาแลนด์กองหน้าคนเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้รับเลือกให้คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือ UEFA Men Player of the Year Award เมื่อวันพฤหัสที่ 31 สิงหาคม หลังทำผลงานได้อย่างสุดยอดตลอดฤดูกาล 2022-2023 ที่ผ่านมายอดดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์วัย 23 ปีได้รับการโหวตเป็นอันดับหนึ่งเหนือเควิน เดบรอยเพื่อนร่วมทีมเรือใบสีฟ้า และลีโอเนล เมสซี่อดีตสตาร์แปเอเชซึ่งปัจจุบันค้าแข้งที่สหรัฐกับอินเตอร์ไมอามี่ถือว่าเป็นไปตามคาดเนื่องจากซีซั่นล่าสุดฮาแลนด์เป็นกำลังสำคัญช่วยแมนซิตี้คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครองเป็นสมัยแรก รวมถึงได้แชมป์ premierleague และ FA คัพเป็นทริปเปิลแชมป์อย่างสมบูรณ์แบบ พร้อมยิงกระจายถึง 52 ประตูจากการลงเล่นรวมทุกรายการ 53 นัด ซึ่งเออร์ลิง ฮาแลนด์ได้เปิดใจหลังได้รับรางวัลเอาไว้ว่า แน่นอนว่าผมรู้สึกดีมากจะให้พูดอะไรมากไปกว่านี้ล่ะ ผมได้ทริปเปิลแชมป์ตั้งแต่อายุ 22 ปี มันเป็นเหมือนฝันเลย มันเป็นสิ่งที่ผมฝันถึงมาตั้งแต่เด็ก ดังนั้นการที่ผมสามารถทำตรงนี้ได้สำเร็จพร้อมๆกับเพื่อนร่วมทีมถือเป็นอะไรที่พิเศษมาก ผมมีความสุขจริงๆ เออร์ลิง ฮาแลนด์กล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาวงการลูกหนังอังกฤษมีเรื่องน่ากังขาเกิดขึ้นอีกจนได้ เมื่อล่าสุด English Football EFL ยอมรับว่าเกิดข้อผิดพลาดในการจับสลากประกบคู่ศึกลูกหนังคาราบาวคัพรอบ 3 ซึ่งทำให้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดต้องเจองานหนักด้วยการต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังผ่านพ้นการจับสลากประกบคู่คาราบาวคัพรอบ 3 เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ซึ่งก่อให้เกิดเกมยักษ์ชนยักษ์หลายคู่ เนื่องจากทีมใน premierleague ต้องปะทะกันเองให้วุ่นไปหมด ปรากฏว่ามีแฟนบอลตั้งข้อสังเกตว่าการจับสลากน่าจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้น ต่อกรณีดังกล่าวล่าสุดเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม EFL แถลงยอมรับว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นจริงในเกมที่นิวคาสเซิลต้องเปิดบ้านต้อนรับแมนซิตี้ เนื่องจากหากจะยึดถือการเรียงลำดับตัวอักษรภาษาอังกฤษนิวคาสเซิลจะต้องเป็นทีมลำดับที่ 19 ก่อนหน้านอริชแต่ในการจับสลากกลับกลายมาเป็นนอริชซึ่งจะต้องเป็นลำดับทีมที่ 20 ที่จับสลากก่อน และปรากฏว่านกขมิ้นได้บุกไปเยือนฟูแล่มก่อนที่สาลิกาดงจะถูกจับสลากเป็นทีมต่อมา และได้ต้อนรับการมาเยือนของแชมป์ premierleague อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กระนั้นก็ดีแม้ EFL จะยอมรับความผิดพลาด แต่พวกเขายืนยันว่าไม่ได้ส่งผลกระทบให้ต้องสงสัยในเรื่องของความเที่ยงธรรม เรายอมรับว่าการจับสลากมีข้อผิดพลาดที่ไม่ได้เรียงลำดับตามตัวอักษร อย่างไรก็ดีตามกฎของฟุตบอลถ้วย การจับสลากไม่จำเป็นต้องยึดหลักนี้เป็นกฎพื้นฐาน ด้วยเหตุนี้ EFL จึงมองว่าผลการประกบคู่ไม่ได้ส่งผลกระทบในแง่ของความเที่ยงธรรมของการแข่งขัน EFL กล่าวแถลงสำหรับผลการจับสลากประกบคู่คาราบาวคัพรอบที่ 3 ลิเวอร์พูลดูเหมือนจะเจองานเบาสุดด้วยการพบกับเลสเตอร์ซิตี้ ขณะที่เชลซีจะเจอกับไบรตัน ด้านอาร์เซนอลต้องบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด แมนยูไนเต็ดจะเฝ้ารังพบกับคริสตัลพาเลซส่วนไฮไลท์คงเป็นเกมที่เซนต์เจมส์พาร์คระหว่างนิวคาสเซิลที่จะได้แก้มือกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยการแข่งขันในรอบนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 25 กันยายนเป็นต้นไป มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา พิธีการจับสลากแบ่งกลุ่มศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำฤดูกาล 2023-2024 สิ้นสุดเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าจากอังกฤษเจองานค่อนข้างเบา สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจองานหนักทีเดียว เพราะมีบาเยิร์นมิวนิกรวมถึงกาลาตาซารายเป็นเพื่อนร่วมกลุ่ม ขณะที่อาร์เซนอลรองแชมป์ premierleague ฤดูกาลล่าสุดภาพรวมไม่ถึงกับยาก แต่ก็ต้องเจอกับแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกอย่างเซบียาและรองแชมป์ลีกเอิงส่วน Group of Death หนีไม่พ้นกลุ่ม F ที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งกลับมาเล่นถ้วยบิ๊กเอียร์หนแรกในรอบ 20 ปี โดนจัดหนักเพราะมีเพื่อนร่วมกลุ่มอย่างแปแอเช บูรุเซียดอร์ทมุนด์และเอซีมิลาน สรุปผลการจับสลากแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2023-2024 ซึ่งจะเริ่มฟาดแข้งในวันที่ 19 และ 20 กันยายนนี้ โดยกลุ่ม A มีบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมนี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากอังกฤษ FC โคเปนเฮเกนจากเดนมาร์ก กาลาตาซารายจากตุรกี มากันต่อที่กลุ่ม B เซบียาจากสเปน อาร์เซนอลจากอังกฤษ PSV ไอโอเฟนจากเนเธอร์แลนด์ ลองจากฝรั่งเศส มากันต่อที่กลุ่ม C นาโปลีจากอิตาลี เรอัลมาดริดจากสเปน บราก้าจากโปรตุเกส อูนิโอนเบอร์ลินจากเยอรมนี มากันต่อที่กลุ่ม D เบนฟิก้าจากโปรตุเกส อินเตอร์มิลานจากอิตาลี เรดบูลซัลซ์บวร์กจากออสเตรีย เรอัลโซซิดาดจากสเปน มากันต่อที่กลุ่ม E เฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมจากเนเธอร์แลนด์ แอตเลติโกมาดริดจากสเปน ลาซิโอจากอิตาลี ทีมเซลติกจากสกอตแลนด์ มากันต่อที่กลุ่ม F กลุ่ม Group of Death ปแอสเชจากฝรั่งเศส โบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมนี เอซีมิลานจากอิตาลี และนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจากอังกฤษ มากันต่อที่กลุ่ม G แมนเชสเตอร์ซิตี้จากอังกฤษแชมป์เก่า แอร์เบไลป์ซิกจากเยอรมนี เรดสตาร์เบลเกรดจากเซอร์เบีย และทีมยังบอยจากสวิตเซอร์แลนด์ และมากันที่กลุ่มสุดท้ายกลุ่ม H บาร์เซโลนาจากสเปน FC ปอร์โตจากโปรตุเกส ชัคตาร์โดเนตจากยูเครน และทีมรอยัลอันเวิร์ปจากเบลเยียม และนี่ก็คือสรุปผลการจับสลากแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2023-2024 ซึ่งจะเริ่มฟาดแข้งในวันที่ 19 และ 20 กันยายนนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ